สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Prime Sports นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรองเท้าแบต Yonex รุ่นใหม่นะครับ เป็นรุ่น Aerus นะครับ Aerus แซด สอง นะครับ แซด สอง นะฮะตัวนี้เป็น L นะครับ เป็นของผู้หญิงนะ ของผู้หญิงเนี่ยจะมีไซส์เอ่อ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก นะครับ ในกล่องก็จะมีคู่มือนะฮะ คู่มือแล้วก็ ก็จะมีรองเท้านะครับ รองเท้าสี coral นะครับ จริงๆมันรองเท้าเนี่ยดูจากในรูปมันมันสีออกขาวๆนะ จริงๆไม่ใช่นะครับ สีออกเทานะครับ สีเทานะฮะ ก็น่าจะทำมาให้แบบไม่เลอะมาก <laughs> เพราะว่าตัวเอรัสตัว ตัวครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปีเนี่ย สีขาวแล้วดูเลอะมาก <laughs> นะครับ อันนี้ก็เป็นคู่มือนะครับ สี coral เนี่ย coral แบบไม่ใช่แบบ coral แป๊ดนะครับ สีแบบ coral ออกพาสเทลหน่อยนะครับ สีออกนวลๆนะครับนวลๆปกติ coral เนี่ยถ้าถ้าเป็นปกติสีเขาจะแบบ ส้มออกชมพูสดไปเลยนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นสีออกพาสเทลหน่อยนะครับ อันนี้ผมเคยรีวิวสี เทาฟ้าไปแล้วนะครับ เทาฟ้าไปนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นของผู้หญิง ของผู้หญิงจะต่างจากของผู้ชายตรงที่หน้าเท้านะครับ ของผู้หญิงหน้าเท้าเขาจะเล็กกว่า กว่าทรงผู้ชายนะครับ ทรงผู้ชาย จะสังเกตได้ว่าตัวอย่างตัว หกห้า หกห้า แซด สาม เนี่ย ตัวสีเทา สีเทาขาวเทาเนี่ย ถ้าขายในญี่ปุ่นเนี่ย ถ้าเกรดญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเป็น ยูนิเซ็ก นะครับ แต่จะเป็นหน้าเท้า slim สอง อี นะครับ แต่ถ้า worldwide ในเกรดทั่วไปเนี่ย ก็จะเป็น ของผู้หญิงนะครับ ของผู้หญิงเขาจะเขียน L ข้างหลังของผู้หญิงนะครับ ซึ่งหน้าเท้ามันจะ เรียวเรียวกว่าพวกยูนิเซ็กทั่วไปนะครับ แต่ ของญี่ปุ่นก็จะเป็น slim ก็คือหน้าเท้าเรียวนั่นเองนะครับ สอง อี นะครับ นะฮะ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ ก็จะหน้าเท้าเรียวกว่า พวกยูนิเซ็กทั่วไปนะครับ นะครับ บางคน จะถามว่าผู้หญิงต่างกันแค่ไซส์หรอไม่ใช่นะครับ จะมีหน้าเท้าที่ต่างกันนะครับ หน้าเท้าต่างกัน ตัวรองเท้านะครับ เปลี่ยนดอกยางนะครับ จากที่เป็นลายรังผึ้งก็จะเป็นลายแบบ ใบมีดนะครับ ใบมีดเป็นดาวกระจายอะไรเงี้ยนะฮะ แล้วก็จะมีโฟมนะครับ โฟมตัวใหม่เป็น Featherlight X นะฮะตัวนี้ ซึ่ง เราจะเห็นว่าเมื่อก่อนเนี่ย Yonex ใส่โฟมมาเนี่ยก็จะ เยอะนิดนึงนะครับ เพราะว่าโฟมยังเป็นตัวเก่าอยู่ แต่ตัวใหม่เนี่ย ตัวใหม่ตั้งแต่ Comfort สาม มาเนี่ยนะครับ โฟม ชั้นกลางเนี่ยเล็ก เล็กมากเพราะว่าเขาพัฒนาโฟม Featherlite X เนี่ยเป็น นุ่มขึ้นเด้งขึ้นนะครับ แล้วยังมี Power Cushion Plus ที่เขาใส่มาอยู่แล้วนะครับ ซึ่ง ต่อไป Yonex ก็จะไม่ใส่โฟม ชั้นกลางมาเยอะแล้วนะครับ จะจะบางลงดีกว่านะครับบางลงเพราะว่าเขาพัฒนาโฟมตัวเนี้ย ดีมากนะครับดีมาก จะคล้ายๆพวก Flyfoam ของ ASICS อะไรเงี้ยแล้วก็ เป็น ตัว Mizuno Energy ของ Mizuno นะครับ นี่ก็จะบางลง Featherlite Featherlite X เนี่ยบางลงเห็นได้ชัดเลยนะครับ แล้วโฟมเนี่ยมันเบามันนุ่ม แต่มันเบาไง เบามากนะครับ ตัว Comfort สามเนี่ยที่ผมเคยรีวิวไปเนี่ยเบาเบามาก เพราะว่า Comfort รุ่นเก่าๆเนี่ยค่อนข้างหนัก เพราะว่าเขาต้องใส่ cushion plus มาค่อนข้างหนาเลยนะครับ หนามากนะฮะเยอะมาก ทีนี้เขาใส่ได้ปกติแล้วเพราะว่าโฟมชั้นกลางเขาดีขึ้นนะครับ ส่วนตัว รองเท้านะครับ ตัวหน้าผ้าเนี่ยเป็นวัสดุชิ้นเดียวมาเย็บตรงส้นเนี่ยนะครับ เราจะเห็นว่าตรงนี้มันจะไม่มีรอยต่อเลยนะครับ ซึ่งมัน เบานะครับ แล้วก็ใส่สบายเท้ามากขึ้นนะครับ กระชับขึ้นนะฮะ ตัวรองเท้าเบาขึ้น เบาขึ้นเบากว่าตัว Z เอ่อ Aerus แซด สอง เยอะนะครับ เอ่อ Aerus แซด หนึ่ง เยอะนะครับ เพราะว่า ตัวเนี่ยจะเป็นผ้าตะข่ายนะครับ ผ้าตะข่าย ตรงนี้ก็ยังเป็น เนี่ยเป็นผ้าอยู่นะครับ เป็นผ้า แต่เราจะเห็นลายโครงตะข่ายด้านในนะครับ ลายโครงตะข่ายด้านใน ตัวที่ใช้ลากเท้าก็ยังเหมือนเดิมครับ ใช้ตัวเหมือนเดิมเลย เอลัส นะครับ เป็นยางนูนขึ้นมานะครับ ตัวรองเท้าเนี่ยยิ่งน้อยชิ้นยิ่งใส่แล้วกระชับเท้ามากขึ้นนะครับ ตัวลิ้นก็ยังล็อกหน้าเท้าอยู่ สีเทานะ สีเทา แล้วส่วนตัว insole ก็เปลี่ยนไปนะครับ เปลี่ยนไป จากเป็นโฟม อ่า เป็น insole ผ้าที่ อ่า เป็นลาย กำมะหยี่ เป็นลายข้าวหลามตัดอะไรกันลื่นนี้ครับ เขาเปลี่ยนตัวผ้าเป็นแบบนี้ นี่ เป็นแบบนี้นะครับ กันลื่นแล้วก็ ระบายได้ดีนะครับ ระบายได้ดีบางทีเท้าเล่นไปเท้าแฉะอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วตัวที่หลายคนไม่ค่อยสังเกตก็คือตัว insole เนี่ย เนี่ยครับ เขาจะมี นูนขึ้นมานะครับ ปุ่มนูนขึ้นมา เพื่อซับ ซับตรงอันเนี้ยส้นเท้าใช่ไหม ข้างๆส้นเท้าเนี่ย มันใช้เยอะเหมือนกันนะ แรงกระแทกมันนะครับ เขาก็เลยซับขึ้นมานะครับ แล้วก็ไม่ให้เท้ากลิ้งด้วยนะครับ นุ่มนะ นุ่มนะ เมื่อก่อนตัว หกหกเนี่ยเขาจะมี นูนขึ้นมาตรงนี้ปุ่มอย่างเงี้ยนูนขึ้นมาตรงเขารองรับระหว่างช่องเท้าระหว่างส้นกลางเท้าส้นเท้าเนี่ยมันจะมีช่องว่างของเท้าเราอยู่นะครับเขาก็จะใส่เข้ามานะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ใส่ใจมากนะครับ ดูระบายอากาศนะครับ ตอนนี้ของปลอมก็ออกมาเยอะมากเลยนะครับตัว ทุกตัว <laughs> ทุกตัวนะครับรองเท้า Yonex เนี่ยออกปลอมเยอะมาก ครับเบาเบาจนเบาจนโหวงอะ <laughs> เบาจริงๆนะครับเบาจริงๆใครชอบ สายเบาเนี่ยรุ่นนี้เหมาะสำหรับสายคล่องตัวสายชอบความเบานะครับ นะฮะแต่ว่า ถ้าสายแบบ support อะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ค่อยเหมาะนะครับอาจจะไม่ค่อยเหมาะเพราะว่าตัวรองเท้ามันก็ โครงมันไม่โครงมันไม่แข็งแรงเท่าพวกอ่าพวก Comfort พวกอะไรอะเนาะ นะครับแต่ฝ่าเท้าเนี่ยตรงนี้ไม่มีพลาสติกแล้วนะจะเป็นโฟมเฟสไลท์แต่ว่าเขาเสริมความแข็งแรงด้วยคาร์บอนนะครับแผ่นคาร์บอนข้างในจะเห็น ประมาณเนี้ยนะครับกลางเท้าเนี่ย เนี่ยบิดไม่ค่อยไปนะครับบิดไม่ค่อยไปแต่ก็ยังยังไปนิดนิดหน่อยหน่อยแต่ว่ามันจะติดตัวคาร์บอนเนี่ยนะครับมันมีไว้สำหรับป้องกันการบาดเจ็บแล้วก็ เสริมความเด้งแล้วก็รองรับเท้าด้วยนะครับตัวนี้นะฮะ ก็ใครสนใจ inbox มาได้นะครับที่ร้าน Prime Sports นะครับวันนี้ขอจบการรีวิวนะครับ Yonex Powercushion AerusZ ทู นะครับ L นะฮะตัวนี้เป็นของผู้หญิงเป็น JP นะ นะครับเป็น JP นะครับอ่าเป็น JP นะครับ ก็จะไม่มี อี เอ็กซ์ อะไรข้างหลังนะฮะ นะครับ มีไซส์ตั้งแต่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก นะตัวนี้นะครับสำหรับสาวๆกันเลยสำหรับผู้ชายถ้าใครเท้าเรียวแล้วไซส์ไม่เกิน ยี่สิบหก ก็ใส่ได้นะครับก็ใครสนใจ inbox กันเข้ามาได้นะครับสวัสดีครับ